เวลาเราพูดถึงตัวเราเนี่ยนะครับ ปกติแล้วภาพในหัวคืออะไรกันครับ ส่วนใหญ่ก็คงนึกถึงร่างกายความคิดความรู้สึกอารมณ์อะไรพวกนี้แหละครับ ที่รวมๆกันแล้ว เราก็เรียกว่าฉันคนนี้ แต่ว่าเนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมีมุมมองที่ชวนให้เราตั้งคำถามกับความเชื่อพื้นฐานนี้เลยนะ โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องขันธ์ห้ากับสักกายทิฏฐิ ที่เขาบอกว่าตัวตนที่เรายึดกันอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ครับ คำถามสำคัญเลยที่มันผุดขึ้นมาจากเนื้อหาก็คือไอ้ความเชื่อมั่นว่ามีตัวฉันจริง ๆ เนี่ย มันไปเกี่ยวโยงกับความทุกข์ที่เราจะเจอกันอยู่ได้ยังไง และทำไมการมองให้ทะลุไปเลยว่า อาจจะไม่มีฉันที่เป็นแก่นแท้ถาวรเนี่ยถึงกลายเป็นเส้นทางไปสู่ความสุข หรือว่าการคลายทุกข์ได้ อันนี้น่าสนใจมากครับ มาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดู
หรือตัวตนเพื่อดูว่าจริง ๆ แล้วข้างในมันคืออะไรกันแน่ และที่สำคัญเลยคือชี้ให้เห็นความเข้าใจผิดบางอย่างที่มันอาจจะฝังรากลึกอยู่ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของปัญหาหรือความทุกข์ในชีวิตโดยที่เราอาจจะไม่เคยสังเกตเลยก็ได้ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะส่วนประกอบของตัวเรากันก่อนเลย เนื้อหาบอกว่าสิ่งที่เราเรียกกันว่าชีวิต หรือตัวตนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือการรวมตัวกันขององค์ประกอบ 5 กลุ่ม หรือ 5 กอง ที่เรียกว่า ขันธ์5หรือบางทีก็เรียกว่าเบญจขันธ์นะครับ ลองไล่เรียงกันดูนะครับ ตามที่เนื้อหาระบุไว้เลย กลุ่มแรกคือรูปขันธ์ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเนาะ คือส่วนที่เป็นวัตถุ เป็นรูปธรรมจับต้องได้ ก็คือร่างกายเรานี่เองแหละครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้าอวัยวะทุกส่วน รวมไปถึงสมองด้วยครับ
ค่ะ ส่วนที่เป็นกายภาพทั้งหมดเลย
ครับผม กลุ่ม 2 เวทนาขันธ์ อันนี้คือส่วนที่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อมีการรับรู้อารมณ์ต่างๆ ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจ
เป็นความรู้สึกพื้นฐานง่าย ๆ เลยนะคะ สุขทุกข์หรือว่าเฉย
ใช่ครับ แค่นั้นเลยสุขทุกข์เฉยๆ กลุ่ม 3 สัญญาขันธ์ อันนี้คือระบบความจำ การหมายรู้ การจำแนกแยกแยะสิ่งต่างๆ ที่เราเคยเรียนรู้หรือประสบมาทำให้เรารู้ว่าอ๋อนี่คืออะไร นั่นคืออะไร
ค่ะ เป็นเหมือนหน่วยความจำนะคะ
ครับผม กลุ่ม 4 สังขารขันธ์ กลุ่มนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เป็นเรื่องของการปรุงแต่งทางจิต เป็นเจตนาความตั้งใจ ความคิดดีคิดชั่ว กิเลสต่าง
พวกแรงผลักดัน แรงจูงใจต่างๆ ก็อยู่ในนี้ค่ะ
ๆ ครับ ที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดการกระทำทางกาย วาจาใจ แล้วก็รวมถึงกระบวนการตัดสินใจด้วย อยู่ในนี้หมดเลย
ค่ะ กลุ่ม 5 กลุ่มสุดท้าย คือวิญญาณขันธ์
ครับ วิญญาณขันธ์
อันนี้คือตัวรู้หรือสภาวะรู้นะคะ ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการรับรู้อารมณ์ผ่านช่องทางทั้ง 6
อ๋อ คือการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส การสัมผัสทางกาย แล้วก็การรู้แจ้งทางใจ
ใช่ค่ะ การรับรู้ผ่านอายตนะทั้ง 6 นั่นเอง ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากๆจากการแจกแจงนี้ก็คือ ขันธ์สี่กลุ่มหลังที่เราว่าไปนะคะ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นส่วนที่เป็นนามธรรม คือไม่มีรูปร่างจับต้องไม่ได้ แต่การทำงานของมันเนี่ยมันรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องกันมาก จนทำให้เรารู้สึกราวกับว่ามีศูนย์กลาง หรือมีตัวตนคนหนึ่งที่เป็นแกนหลัก คอยรับรู้ คอยรู้สึก คอยจำ คอยคิดสั่งการอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
นั่นสิครับ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเลย ถ้ามันเป็นแค่ส่วนประกอบที่ทำงานประสานกัน แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวเชื่อมหรือตัวควบคุม คือมันรู้สึกเหมือนมีใครสักคนอยู่ข้างในจริง ๆ นะครับ ที่คอยจัดการทุกอย่าง หรือว่าความรู้สึกว่ามีใครเนี่ย ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกลไกนี้เหมือนกันคำถามนี้พาเราไปสู่แนวคิดสำคัญในเนื้อหาเลยครับ คือการเปรียบเทียบการทำงานของชีวิตหรือขันธ์ห้าเนี่ยว่าเหมือนกับระบบที่เรียกว่า decentralized
อ๋อ ระบบแบบไร้ศูนย์กลาง
ใช่ครับ ระบบแบบไร้ศูนย์กลาง คือมันทำงานประสานกันได้เอง โดยไม่มีองค์ประกอบไหนเป็นเจ้านาย หรือผู้ควบคุมหลักแบบเบ็ดเสร็จถาวรอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ กลไกที่อธิบายไว้ในเนื้อหาตามหลักธรรมเนี่ย ชี้ว่ามันไม่ได้มีศูนย์บัญชาการกลางนะคะ แต่การทำงานที่เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ เริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่าผัสสะหรือการกระทบกัน
ผัสสะการกระทบกัน
ค่ะ ผัสสะเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อมี 3 อย่างมาเจอกันพอดี คืออายตนะภายใน อย่างเช่น ตา ไปกระทบกับอารมณ์ภายนอก เช่น เห็นรูปดอกไม้สวยๆ และเกิดวิญญาณรับรู้ขึ้นมา ในที่นี้ก็คือจักขุวิญญาณหรือการเห็น
อ๋อ ตา เห็นรูป เกิดการเห็น สามอย่างนี้เจอกันปุ๊บ
ค่ะ การเจอกันของ 3 สิ่งนี้เรียกว่าผัสสะ มันเหมือนเป็นสวิตช์จุดประกายเลยค่ะ ส่งสัญญาณต่อทันทีให้ขันธ์อื่น ๆทำงานตามมา เช่น เวทนาก็เกิดความรู้สึกชอบ ไม่ชอบ หรือเฉย ๆ กับดอกไม้นั้น สัญญาก็จำได้ว่า อ๋อ นี่คือ ดอกกุหลาบสีแดงนั้น แล้วก็สังขารก็เกิดความคิดปรุงแต่ง เช่น โอ้โห สวยจัง อยากได้ หรือเฉยๆ เคยเห็นแล้ว หรืออาจจะเกิดเป็นเจตนาที่จะเดินเข้าไปเด็ดดอกไม้นั้น
โห มันทำงานต่อกันเป็นทอดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ส่วนที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนมีผู้สั่งการให้เราคิดพูดหรือทำอะไรต่างๆ เนี่ย แท้จริงแล้วตามเนื้อหานี้ชี้ไปที่เจตนาค่ะ
อ๋อ เจตนา
ค่ะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งในสังขารขันธ์ เจตนานี้แหละที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักให้เกิดกรรม หรือการกระทำต่างๆ แต่สำคัญคือเจตนานี้ไม่ได้ลอยอยู่เฉยๆนะคะ มันเกิดขึ้นพร้อมกับจิตหรือวิญญาณขันธ์ในแต่ละขณะจิตเลย
เกิดพร้อมจิต ดับพร้อมจิต
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก เจตนาไม่ใช่ตัวตนถาวร ไม่ใช่เจ้านายที่คอยสั่งงานอยู่ในตัวเรา แต่มันเป็นแค่ฟังก์ชันหรือหน้าที่หนึ่ง ที่เกิดขึ้นและดับไปพร้อมกับจิตแต่ละขณะเท่านั้นเอง
โอ้โห
ที่เรารู้สึกเหมือนมีฉันคนเดิมคอยสั่งการอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ ก็เพราะกระบวนการเกิดดับของสังขารขันธ์โดยเฉพาะเจตนาเนี่ยมันเกิดดับสืบเนื่องกันเร็วมาก เร็วมากจนเรามองตามไม่ทันแยกไม่ออก มันเลยเกิดเป็นภาพลวงตาหรือความเข้าใจผิดขึ้นมาว่ามีผู้ควบคุม หรือตัวตนที่เป็นแก่นกลาง เป็นเจ้าของชีวิตนี้อยู่จริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไอ้ความรู้สึกและความเชื่อลึกๆ ที่เรามีว่ามีฉันอยู่จริง เป็นเจ้าเข้าเจ้าของร่างกาย ความคิดความรู้สึกนี้แหละ ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิในทางพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ ตามที่เนื้อหาอธิบายไว้เลย คือความเห็นผิดว่ามีกายแห่งตน หรือเชื่อมั่นว่ามีตัวตนที่เป็นแก่นสาร เที่ยงแท้ แล้วก็ควบคุมได้
ใช่เลยค่ะ และสักกายทิฏฐินี่แหละ ที่ถูกระบุว่าเป็นกิเลสตัวแรก หรือสังโยชน์เบื้องต้นเลย ที่ขวางกั้นเราจากการเห็นความจริง และเป็นรากเหง้าของความทุกข์จริง ๆ เพราะมันนำไปสู่อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าแต่ละอย่าง ว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา
ยึดรูปเป็นเรา ยึดเวทนาเป็นเราอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ พอเรายึดว่ารูปขันธ์หรือร่างกายเนี่ยเป็นเรา พอร่างกายแก่ลง เจ็บป่วย หรือไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็น เราก็ทุกข์
ครับ ถูกเลย
เพราะรู้สึกว่าฉันแย่ลง หรือพอเรายึดเวทนาขันธ์คือความรู้สึกเป็นเรา พอเจอความรู้สึกที่ไม่ชอบ เช่น ความผิดหวัง ความเสียใจ เราก็ทุกข์อีก
ไม่อยากได้ความรู้สึกนี้ ใช่ค่ะ เพราะรู้สึกว่าฉันกำลังเจ็บปวด ไม่อยากได้ความรู้สึกนี้ หรือยึดสังขารขันธ์พวกความคิดเจตนาเป็นเรา พอมีความคิดไม่ดีผุดขึ้นมา หรือทำอะไรผิดพลาดไป ก็รู้สึกว่าฉันเป็นคนไม่ดี โทษตัวเองซ้ำๆ ความทุกข์ที่มันเกิดซ้ำซ้อนเหล่านี้ ล้วนมีรากมาจากความยึดมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนนั่นเองค่ะ
เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ ตัวอย่างที่ยกมาเรื่องปวดฟันก็น่าสนใจ คือถ้าเรามองแค่กระบวนการนะ รูปขันธ์คือฟันหรือเหงือกมีปัญหา เกิดเวทนาขันธ์คือความเจ็บปวด แล้วอาจจะมีสังขารขันธ์พวกความคิดกังวลหงุดหงิดตามมา ถ้าเราไม่มีความยึดมั่นว่าฉันปวดฟันของฉัน ความทุกข์มันอาจจะมีแค่ระดับความรู้สึกทางกายกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นความรู้สึกตามธรรมชาติ
แต่พอมีความยึดมั่นว่าฉันเป็นศูนย์กลางเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันเหมือนไปเติมเชื้อไฟเลยทำให้เกิดความทุกข์ทางใจซ้อนขึ้นมาอีกชั้น
ถูกต้องค่ะ
กลายเป็นว่าทำไมต้องเป็นฉัน เมื่อไหร่จะหายสักที ความทุกข์มันเลยบานปลายออกไป
นั่นแหละค่ะ คือกลไกของมันเลย
ทีนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากในเนื้อหา ถามต่อไปว่า ถ้าคนเราสามารถฝึกฝนจนละความเชื่อเรื่องตัวตน หรือละสักกายทิฏฐินี้ได้แล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้กรรมเก่าหรือวิบากที่เคยทำไว้ในอดีต มันหายไปด้วยเลยหรือเปล่าครับ อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะสงสัยนะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะเป็นจุดที่คนมักจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเยอะ เนื้อหาได้อธิบายความแตกต่างไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า การละสักกายทิฏฐิได้ ไม่ได้หมายความว่าผลของกรรมเก่า หรือวิบากที่เคยทำไว้ จะถูกลบล้าง หรือหายไปในทันทีนะคะ
อ๋อไม่ได้หายไป
ไม่ได้หายค่ะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะ วิบากหรือผลของกรรมเก่าเนี่ยเหมือนลูกศรดอกแรกที่ถูกยิงออกไปแล้ว หรือเหมือนหนี้เก่าที่เราเคยสร้างสมเอาไว้ มันเป็นพลังงานที่ถูกเก็บสะสมไว้ในกระแสจิต คือวิญญาณขันธ์ที่มันสืบต่อกันไปนั่นแหละค่ะ รอจังหวะและเหตุปัจจัยที่เหมาะสม มันก็จะส่งผลออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม
ครับ ยังไงก็ต้องรับผล
ใช่ค่ะ เรายังต้องรับผลของมันอยู่ ส่วนการละสักกายทิฏฐิได้ ซึ่งตามหลักธรรมก็ถือเป็นคุณสมบัติของพระอริยบุคคลขั้นต้น อย่างเช่นพระโสดาบันเนี่ยนะคะ คือการถอนความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปทานที่มีต่อขันธ์ห้าออกไปได้ มันเหมือนกับการดับเชื้อเพลิงคือตัณหา หรือความอยากที่จะทำให้เกิดการสร้างภพชาติใหม่ หรือก่อกรรมใหม่ ๆ ต่อไป
อ๋อ เหมือนหยุดสร้างเหตุใหม่
ใช่ค่ะ เป็นการหยุดสร้างหนี้ใหม่อย่างเด็ดขาด แต่หนี้เก่ายังคงมีอยู่และต้องทยอยรับผลไปจนกว่าจะหมดค่ะ
เข้าใจครับครับ
แต่และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก ผลลัพธ์ของผู้ที่ละสักกายทิฏฐิได้แล้วก็คือ เมื่อวิบากเก่าส่งผล เช่น เกิดอุบัติเหตุ เจ็บตัว โดนคนเข้าใจผิดใส่ร้าย หรือสูญเสียคนรักอะไรแบบนี้นะคะ พวกเขาจะประสบกับความทุกข์เพียงแค่ลูกศรดอกแรกเท่านั้น
ลูกศรดอกแรก
ค่ะ คือรับรู้ความเจ็บปวดทางกาย หรือความรู้สึกเสียใจ เสียดายที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของปฏิกิริยาทางจิตใจ แต่จะไม่ถูกยิงซ้ำด้วยลูกศรดอกที่สองค่ะ
ลูกศรดอกที่สองคืออะไรครับ
มันคือความทุกข์ทางใจที่เกิดจากการปรุงแต่งความคิดซ้ำเติมตัวเอง ด้วยอำนาจของความยึดมั่นในตัวตนนั่นเองค่ะ เช่น คิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน โลกนี้ไม่ยุติธรรมเลย ฉันไม่น่าเจอเรื่องแบบนี้เลยจริง ๆ ฉันมันแย่ ฉันมันโชคร้าย
อ๋อ ไอ้ความคิดวนๆที่เกิดจากอัตตา
ใช่ค่ะ ไอความคิดวนเวียนที่เกิดจากอัตตา หรือความรู้สึกว่ามีฉันเป็นศูนย์กลางนี่แหละค่ะ คือลูกศรดอกที่สองที่ทำให้คนทั่วไปทุกซ้ำสองสามเท่าตัวเลย ซึ่งผู้ที่ละสักกายทิฏฐิได้แล้ว จะไม่มีลูกศรดอกนี้มายิงซ้ำเติมจิตใจอีกต่อไปทำให้แม้จะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ใจไม่ทุกข์หนักเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห อันนี้ชัดเจนและเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยครับ แสดงว่าเป้าหมายของการปฏิบัติ หรือการทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย ไม่ใช่การพยายามจะทำลายหรือลบตัวเราให้หายไปนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือการปรับความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริง คือเห็นว่าสิ่งที่เรารวมๆเรียกว่าเรา หรือตัวตนเนี่ย แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงกระบวนการของขันธ์ห้าที่ทำงานสัมพันธ์กัน ซึ่งมีธรรมชาติที่สำคัญ 3 ประการ คือไม่เที่ยง เกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป็นทุกข์ คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ถูกบีบคั้น และเป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตนที่แท้จริง เป็นแก่นสาร หรือควบคุมบังคับได้อย่างถาวร
ถูกต้องที่สุดค่ะ นั่นคือหัวใจเลย การเห็นความจริงตามนี้ไม่ใช่การปฏิเสธโลกหรือชีวิตนะคะ แต่เป็นการเข้าใจกลไกตามธรรมชาติของมัน และกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การเห็นนี้ได้ ตามที่เนื้อหาชี้แนะ ก็คือการฝึกฝนสติและปัญญา ผ่านการปฏิบัติที่เรียกว่าการเจริญสติปัฏฐาน หรือการมีสติระลึกรู้กาย เวทนาจิตธรรม ตามความเป็นจริงในขณะปัจจุบันค่ะ
อย่างในเนื้อหาก็ยกตัวอย่างการฝึกเช่น การกลับมารู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจเข้าออก
ค่ะ อันนั้นเป็นการดูกายดูรูปขันธ์
ครับ ซึ่งเป็นการตามดูรู้ทันการทำงานของรูปขันธ์กาย แล้วก็วิญญาณขันธ์การรับรู้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรือการหัดรู้ทันความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ ที่ปรากฏขึ้นในใจณขณะนั้น โดยไม่ผลักไสหรือยุติ
อันนี้ดูเวทนาขันธ์
ค่ะ เป็นการตามดูเวทนาขันธ์หรือแม้แต่การแค่เฝ้าดูความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจแล้วก็จางหายไป โดยไม่กระโดดเข้าไปในเรื่องราวนั้น
อันนี้ก็ดูสังขารขันธ์สัญญาขันธ์
ๆ ใช่ค่ะ เป็นการตามดูสังขารขันธ์และสัญญาขันธ์ การฝึกฝนตามดูการเกิดขึ้นและดับไปของสภาวะเหล่านี้ หรือขันธ์ห้าเนี่ยแหละค่ะ อยู่บ่อยๆ ด้วยสติและปัญญา จะทำให้ความยึดมั่นถือมั่นอย่างผิดๆว่า มีตัวฉันที่เป็นศูนย์กลางควบคุมทุกอย่างอยู่ จะค่อยๆ คลายความเหนียวแน่นลงไปเองโดยธรรมชาติ ปัญญาจะค่อยๆ เห็นชัดขึ้นว่าทุกอย่างเป็นเพียงกระบวนการที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย มันคือการเปลี่ยนผ่านจากความเห็นผิด หรือมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งมีสักกายทิฏฐิเป็นพื้นฐาน ไปสู่ความเห็นชอบหรือสัมมาทิฏฐิ ซึ่งตามหลักการทางพุทธศาสนา ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง และเป็นองค์ประกอบสำคัญข้อแรกในมรรคมีองค์ 8 หนทางสู่การดับทุกข์อย่างแท้จริงค่ะ
เป็นการเจาะลึกที่ทำให้เราได้ทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเอง ในมุมที่ต่างออกไปจริง ๆ นะครับ แม้ว่าเราอาจจะเข้าใจหลักการเรื่องขันธ์ห้าและความเป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตนถาวร ในระดับความคิดแล้วก็ตาม แต่คำถามที่น่าสนใจสำหรับนำกลับไปใคร่ครวญต่อก็คือ ในชีวิตจริงของเราแต่ละวันเนี่ยไอ้ความยึดมั่นในตัวตนแบบละเอียดละเอียดที่มองเห็นได้ยาก มันยังคงแฝงตัวและส่งอิทธิพลต่อปฏิกิริยาตอบสนองของเราต่อผู้คนและเหตุการณ์ต่างๆ อย่างไรบ้าง
น่าคิดต่อมากค่ะ
ครับ การลองหันกลับมาสังเกตกลไกนี้ในใจตัวเองในแต่ละขณะ อาจจะเป็นการสำรวจที่เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับเราได้อีกนะครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกเนื้อหากันในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าประเด็นต่างๆ ที่เราได้หยิบยกขึ้นมาคุยกัน จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการนำไปคิดพิจารณา หรือสังเกตประสบการณ์ในชีวิตของตัวเองต่อไปครับ